ใช้ดีคือจานปากมากคือเธอครับ ผมมีแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งหายไปใส่นะครับ หาย
หายไปใส่
ครับ หาย
หายไปใส่
หัวล้านนะ หัวล้านคนนะ หัวล้านประกอบนะ สวัสดีครับวันนี้มาช่องอ๊อกซ่าอะไรที่ไหนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแสดงมายากลนะครับคือว่าแบบผมเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ เรื่องมายากลคือว่าแบบ พอแบบผมออกมาเนี่ย ผมถือไม้มายากลไว้ด้วยครับไม้มายากลไว้ด้วยครับแล้วผมไม่ตื่นครับ แล้วผมก็เล่นมายากลให้หมอดูครับไม่โอเคครับ เราจะมาแสดงมายากลกันเลยครับ โอเคครับรอนี่ครับผม ใช้ดีคือจานปากมากคือเธอ ใช้ดีคือจานปากมากคือเธอ
เสียใจดิ อะไรอ่ะอยู่เฉยๆฉันก็โดนด่า
โอเคครับ โอเคครับทีนี้เราจะมาแสดงมายากลครับ โอเคครับจะเอามายากลไหนดีนะครับผมนะครับ
มาโท
นะครับ
มาโท
เริ่มแรกเลยครับเซิร์ฟก่อนนะครับผมมายากลนี้
ของตกครับ
ของเหี่ยครับ
<laughs>
โอเคครับผมจะทำการ เอาเหรียญนะครับเหรียญอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญแบบเหรียญพิเศษ นะครับผมจะทำการเอา ตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะหายนะครับ
ไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆนะคะ
ครับ โอเคครับ ทำการ เดี๋ยวอันนี้ไม่มีพิรุธนะครับผม โอเคครับ จะทำการ ไล่พระเวทพรรณนาศิลป์ที่98 ล้าน 21ครับ โอมนะโมนะโมมาสวดนะโมได้โควิดกัน ไหว้เป็นยังไงผมไล่เป็น
โอม
โอมนะโมนะโมมาสวดในโมได้เพียวอีกกัน
อุ้ย เกมนี้ได้
นะครับผม
เมื่อกี้ไม่มีนะคะ โอ้มาล็อกก็แกล้งมาล็อกก็แกล้งมาล็อกก็แกล้ง
มาล็อกมังแม่
ปัก
มาแล้วครับ
ว้าว
นี่ครับผม
เก่งมา
ไม่มีกลไกอะไรซ่อนเลยนะครับผม
ก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยกลนี้ได้
โอเคครับทีนี้ผมจะมาแสดงกลนี้ให้ดูนะครับ
นะอันนี้มันเท่ากันไหม
โอเคครับดูนะครับผม
เดี๋ยวนะคะ
ดูจากตาเพื่อนๆนะครับอันไหนใหญ่กว่ากันครับ
แดงคะ
โอเคครับผมจะเสกให้สีแดงมันใหญ่ขึ้นครับ
อือฮึ
ใหญ่กว่าสีเหลือง
เดี๋ยว
อันไหนสีไหนใหญ่ครับ
ก็สีแดงใหญ่กว่าอีก
ครับ จะให้กลับมา
โอเค
สีเหลืองจงใหญ่กว่านะครับ
อือฮึ
โอ้โหมันปากมาก
<laughs>
นี่ครับสีไหนใหญ่กว่ากันครับ
ก็สีเหลืองอีกครับ
ครับ นี่ครับ แล้วมันเท่ากันไหม
มันเท่ากันครับ โอ้ มันท่อกันนะเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้ครับผมจะมีถ้วยนะครับ
อือฮึ
หนึ่งถ้วยนะครับ เป็นถ้วยที่ ใครไปหาทำเองได้เหมือนกันนะครับ แล้วผมจะเอาฝามาครับอันนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับอยู่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
ทีนี้ผมก็จะทำการเอาฝาเนี่ยมาปิดครับแล้วมันจะมีอะไรบ้าง
ขอกลางๆหน่อยครับ
นะ
oxza ขอกลาง
มันจะมีอะไรอยู่ในถ้วยนะครับ
ๆเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
ในถ้วยก็ไม่มีอะไรนะครับ
อือฮึ
ปิดครับ ผมจงมาจงมาจงมาครับ โอเคครับ
<laughs>
เยอะ ครับ
ว้าว
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
ครับ ลูกสีแดงนะครับผมครับ
อืม
อันนี้จมนี้ก็กดอันนี้มันก็เซิร์ฟครับที่ไม่เซิร์ฟคือ
ครับ
นี่ครับ โอเคเราจะมาดูคนต่อไปกันเลยครับ คนต่อไปนะครับผม
อือฮึ
เอาครับ ตอนแรกนะครับผมจะดูนะครับ มันเสียบได้ใช่ไหมครับมันเสียบได้เนาะตอนแรกมันเสียบได้
อ่าเสียบได้ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
มันเสียบได้
อืม
ได้เนาะเนี่ย จะไหว้เวทครับให้มันเสียบไม่ได้ครับ
อือฮึ โหเล่นของแล้วครับ โอ้โห โอ้โห
นี่ครับเราจะมาลองดูครับมันได้ไหมครับ
อ่า อ้าวจริงหรือเปล่าให้ตากล้องดูให้ตากล้องทำดีไหม
ครับ
นี่นะ นะให้แม่ดูค่ะ
อีกอย่างครับไม่มีกลไกอะไรด้วยครับเลื่อนก็ไม่ได้
อืม อืมแปลกมาก งง เสียไม่ได้จริง
เนี่ยครับเลื่อนก็ไม่ได้ครับเนี่ยผมให้ดูเลยเลื่อน
ๆอืมอืมอืม
ไม่ได้เลย
โอเคครับ
โอเคครับก็จบคนแล้วนะครับเหลือคนสุดท้ายนะครับคนชุด
อ๋อคนสุดท้าย
นี่ครับ ที่ผมเคยเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ
อืม
แต่ว่าทีนี้เราจะมาเล่นแบบเขาเรียกว่า เล่นอะไรนะครับเรียกว่า อะไรผมหมายถึงว่าเล่นจบคนที่ผม แบบฝึกแบบเขาเรียกว่า ฝึกแบบ มายากลมานะครับ นี่ครับจะเล่นให้ครบทุกคนนะครับผมจะเล่นให้ครบทุกคนเลย โอเคครับ อย่านั่นนะครับ นะครับ ตอนแรกครับจะขี้ไพ่ ขี้ โอเคครับ แม่ครับ เลือก
เอาธูปออกเอาธูปทิ้งเลยครับ เอามาให้แม่อืม
โอเคครับ เลือก8ดอกจิกให้ผมหน่อยครับ
อือหือ
ไม่ต้องจับอะไรมากครับชี้ให้หน่อยครับ8 ดอกจิกครับไม่ต้องแอบดูครับ
ชี้ เปิดแอบดูได้ไหม
ไม่ได้
แอบให้กล้องดูได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อันนี้แล้วกัน
โอเคครับผมจะเลือก4ดอกจิกครับ เอาตัวนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ครับ ผมเลือกอะไรไว้นะ อะไรอันนี้นะครับ ผมเลือก ขึ้นจากกล้องเลยครับว่าผมเลือกอะไรนะครับ
อือหือ
โอเคครับผมเลือก4ดอกจิกกับ8ดอกจิกนะครับ4ดอกจิก
โอ้โห
8ดอกจิก
โอ้โห
โอเคครับจบคนนี้ไปแล้วครับ หนึ่งคนต่อไปนะครับผมจะทำการสับไพ่นะครับสับการ์ดนั่นเองนะครับการ์ด สับการ์ดนะครับผมจะชี้ให้ดูเลยนะครับว่าผมไม่ได้เรียงหรือจัดการ์ดอะไรเลยนะครับดูครับ
นะคะ อือหือ
ไม่ได้เรียงหรือจัดการ์ดนะครับทีนี้โจ๊กเกอร์จะมีบทบาทเข้ามาครับ
อือหือ
นี่ครับ ผมจะ เขาเรียกว่าแจกจนกว่า คนดูจะบอกว่าหยุดครับโอเคครับหรือว่าตากล้องจะบอกว่าหยุดนั่นเองครับ
อือหือ
หยุดยังครับ
ยังค่ะ หยุดค่ะ
โอเคครับ ทีนี้ผมจะเอาโจ๊กเกอร์นะครับ
อือหือ
วางขั้นไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ทับเลยนะครับผม โอเคครับทีนี้ก็จะเปิดไพ่ดู ว่า โจ๊กเกอร์ครับผม โอเคครับอยู่ตรงนี้ครับก็จะหยิบคู่ออกมาเลยนะครับ โอเคครับผมจะทำนาย การ์ดนะครับผม โอมนะโมนะโมโจ๊กเกอร์ จงบอกข้าทีว่าการ์ดใบนี้คืออะไร โอเคครับพี่โจ๊กเกอร์บอกแล้วครับบอกว่าการ์ดใบนี้คือ9หัวใจครับ
เยี่ยมโชว์อีกทีโชว์อีกที
โอเคครับ
เก้าหัวใจครับขอโชว์โอ้โหนี่คือการแสดงนะครับ
โอเคครับที่จริงต้องมีโจ๊กเกอร์สอง
อืม
ที่จริงต้องมีโจ๊กเกอร์สองตัวนะครับแต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งหายไปใส่นะครับหายไป
อือ หายไปใส่
ไหนนะครับ ตัวหนึ่งหายไปใส่นะครับหายไป
หายไปใส่
สวัสดีครับคุณตาคุณ โอเคครับทีนี้นะครับผมก็จะทำการสับการ์ดครับ โอเคครับ จะสับครับ เราจะไม่มีการเปิดดูแล้วนะครับทีนี้จะแจกจนกว่า จะบอกว่าหยุดครับ
ตืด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 หยุด
โอเคครับ ผมจะเอาโจ๊กเกอร์นะครับหงายไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เปะมันเข้าไป
เอ้าทำไมถึงหงายโจ๊กเกอร์ล่ะ
นะ
ทำไมถึงหงายโจ๊กเกอร์ล่ะครับ
ถ้างั้นผมก็จะหาเจอแล้วครับ
อ๋อ
แล้วที่เราจะเจอ โอเคครับ ผมจะทำการ ที่โจ๊กเกอร์นะครับ หาโจ๊กเกอร์ โอเคครับโจ๊กเกอร์ ไปแล้วครับมาครับ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับ
อือหือ
โจ๊กเกอร์จงบอกข้าที ว่าการ์ดใบนี้คือ โอเคครับการใบนี้คือ
คือ
การใบนี้คือ แม่หัวใจครับ
ถูกต้อง
นะครับ โอเคครับยังได้จบการ ยังได้จบการแสดงนะครับมีอีกคนเดียวครับคนสุดท้ายแล้วนะครับชุดสุดท้ายเราก็ต้องขอจากลาแล้วนะครับผม
อือหือ
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ
อือหือ
มันจะยาวนะฮะ เดี๋ยวผมทำการตัดไพ่สับไพ่ไปนะครับ โอเคครับ ให้ผู้ชมหรือว่าตากล้องเนี่ยเลือกมาหนึ่งใบครับ เลือกหนึ่งใบนะครับ
เอายกขึ้นมันไม่เห็นกล้องไม่เห็นอ่ะ เอาใบไหนก็ได้นะ
ครับใบไหนก็ได้
ไม่เอาไม่เอา เอาใบนี้ดีกว่าเอาจับไว้เอาจับไว้ ขอเปลี่ยนใบ
โอเคครับ ไว้ที่กล่องนะครับ
ไว้ข้างบนเหรอ
ครับ
ไม่เห็นนะ
โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะทำการ ขี้ไพ่ออกนะครับ ไปเลย โอเคครับ อันนี้นะครับ เห็นการ์ดของตัวเองไหมครับ เห็นการ์ดของตัวเองไหมครับ เห็นการ์ดของตัวเองไหมครับ
แล้วขอดูก่อน อืม ไม่เห็นทำไมไม่เห็นอ่ะ โอ้โอ้กล้องกล้องกล้องโอ้โอ้
เห็นการ์ดของตัวเองไหมครับ
ยังไม่เห็นครับ
เห็นยังครับ เห็นยังครับ
ยังครับ โอ้กล้องมีปัญหาโอเคครับต่อเลย
เห็นการ์ดของตัวเองไหมครับ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ผมคิดว่าเป็น ครูแดงครับ สีแดงใช่ไหมครับ
สีแดง ถูกค่ะ
ดอกจิก
สีแดงดอกจิกมันมีด้วยเหรอครับ
อ๋อ อะไรดีครับสีแดง
อือฮะ
ข้าวหลามตัด
ถูก
ผมคิดว่าเป็น
อือฮึ
เลขนี้อับเลขนี้มงคลมากครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าเป็น9ดอกจิกครับเอ้ย9ข้าวหลามตัดครับ
ถูกต้องครับเกือบไม่รอด <laughs> ถูกต้องคร
โอเคคัรับ
บ
สำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปไหนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบายถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มานะครับแล้ว EP หน้านะครับคลิปจะมาทุกวันศุกร์เสาร์นะครับหรือว่าอาทิตย์นั่นเองครับ เพราะว่านอกนั้นก็เป็นวันพักของผมนั่นเองครับ บ๊ายบาย